โอ้วางเลยวางเลย เป็นไงครับวันนี้กับน้ำท่วมครั้งยิ่งใหญ่ครับผม
โอ้ครับโดนมา7 วันแล้วครับตอนนี้
เฮ้ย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  โอ้ลีลาบาดใจแล้วเกินไอ้สัตว์ เป่ากูด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยมาถ่ายรูปอยู่สัตว์กำลังให้สัมภาษณ์อยู่พอดี เป็นไงฮะดิฟไปแล้วหนึ่งเที่ยว
ดีครับดีครับ
เออใช่เลย
ครับผมครับผม
เอาไงเนี่ย
นี่เราด้วยดำด้วย
ถ่ายกูด้วยเดี๋ยวเขาไม่เชื่อกูมา ท่านี้
นี่มาด้วยลิศมาด้วย
นี่มา บ้านคนนี้ครับเนี่ยบ้านพี่เปียวครับผม
สุดยอดมาก
สุดยอดมากน้ำท่วมแหลกลานเลย
นี่บนถนนด้วย
สุดยอด
ครับเดี๋ยว ฝากถึงพี่เป้ด้วยพี่เป้มีอะไรฝากพี่เป้เปล่า
ฮะ
เป้อะ ฝากถึงอะไรเปล่า อยู่ญี่ปุ่น
กลับมาแล้ว
กลับแล้วเหรอ
กลับมาแล้ว
ยังไงเดี๋ยวผมต้องลาไปก่อนครับกับทีมข่าวสามมิติครับผม
เอ้ยไม่ดึงกูออกเลยเหรอพี่
ไอ้กูเดี๋ยวกูดึงให้
เรื่องเนี้ย ไอ้พี่เอาโทรศัพท์ไปอ่ะ เออ
หมวกไว้นั่นนะ
เบี้ยวนี่ฮะตะเดชอ่ะมึงไม่นั่งไปอ่ะเบี้ยวเข้าไปวัดกอก